ที่ไทยการนำเข้าปลาหมอคางดำผิดกฎหมาย เพราะนอกจากการแพร่พันธุ์ที่รวดเร็วปานจรวดแล้ว ยังกินสัตว์น้ำอื่น เรียบวุฒแล้วประเทศอื่นเป็นยังไงกันบ้าง ห้ามนำเข้าอะไรกันบ้างล่ะคะ มาดูกัน ตอนนั้นไทยเราก็เคยมีประสบการณ์เช่นเดียวกับจีนแล้วก็เวียดนามนะคะ ที่จะต้องฝังกลบไก่ทั้งฟาร์มเลย แล้วก็ราดด้วยปูนขาวไม่ก็คลอรีนเพื่อกำจัดเชื้อไข้หวัดนกที่ระบาดอย่างหนักเลย ส่วนที่เกาหลีก็ห้ามนำเข้าเนื้อสัตว์แปรรูปไม่ว่าจะเป็นหมูหยองหมูยอไส้กรอกแหนมกุนเชียง เพราะว่าเคยมีโรควัวบ้าระบาดนะคะ แล้วก็ยังห้ามนำเข้าผลไม้สดด้วย เช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่น ห้ามทั้งนำเข้าและส่งออกผลไม้สดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าที่ออสเตรเลียแค่พกแจ่วปลาร้าพริกป่นเข้าไป ก็โดนปรับสาหัสสากรรจ์แล้วค่ะ บางคนไปเที่ยวแป๊บเดียวแค่ เจ็ด วัน สิบ วันก็ยังต้องพกพริกป่นไปด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย ตัวใครตัวเผือกก็แล้วกันนะคะ ถ้าโดนปรับมาน่ะ บางคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆ คิดถึงบ้านเหลือเกิน คิดถึงอาหารไทยเหลือเกิน อันนั้นป้าเข้าใจหัวอกนี้ดีค่ะ ก็ขนไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋อง ข้าวสาร ข้าวเหนียว น้ำปลาร้า พริกป่น แจ่ว มาม่า ขนมปังกรอบอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือว่าบางคนก็อยากที่จะประหยัดตั้งแต่มื้อแรกเลยนะคะ ตุนอาหารสำเร็จรูปมาเลยนะคะ อย่างเช่นเบอร์เกอร์ ซึ่งป้าก็เคยเล่าให้ฟังแล้วใน อี พี เก่าๆนะคะว่าโดนปรับสาหัสสากรรจ์เลยค่ะ อย่างเช่นในข่าวนี้นะคะเขาถามว่าคุ้มไหมที่จะนำอาหารข้ามพรมแดนระหว่างประเทศ ซึ่งนักเดินทางรายหนึ่งจากบาหลี อินโดนีเซีย เดินทางไปดาร์วิน ออสเตรเลียนะคะ พกมัฟฟิน สอง ชิ้น แล้วก็ครัวซองแฮม หนึ่ง ชิ้นของแมคโดนัลล์เข้าประเทศมาด้วย โดยไม่ได้สำแดงก็ต้องเสียค่าปรับไป สองพันหกร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ออสเตรเลีย คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อาหารเนี่ยถูกดักจับโดยสุนัขตรวจจับความปลอดภัยทางชีวภาพค่ะ อันที่จริงแล้วก็มีร้าน McDonald's ซึ่งเรียกว่า Macca's ในออสเตรเลีย ซึ่งมี McMuffin แล้วก็อาหารอย่างอื่นมากมายที่ไม่ละเมิดความปลอดภัยทางชีวภาพ แล้วก็ไม่ละเมิดศุลกากรด้วยอยู่แล้วนะคะ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้โดยสารถูกปรับไป หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นสามพันสองร้อยสามสิบ กว่าบาทนะคะ โทษฐานเดินถือดอกกุหลาบในสนามบินที่ออสเตรเลียค่ะ อีกข่าวหนึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่มีหญิงชาวนิวซีแลนด์อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเนี่ยนำแซนด์วิชไก่มาโดยไม่ได้สำแดง โดยไปสำแดงเฉพาะยาที่เธอนำมาด้วยเท่านั้น ก็ถูกปรับไป เจ็ดหมื่น มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเลยทีเดียว เธอบอกว่าต้องนำเงินบำนาญหลังเกษียณเนี่ยมาใช้เป็นค่าปรับ โอ้ยน่าสงสารจังเลย ซึ่งเรื่องนี้นะคะโฆษกของกระทรวงเกษตรประมงและป่าไม้ของออสเตรเลียบอกในแถลงการว่า เธอเนี่ยนำแซนด์วิชเข้ามาในประเทศได้ก็ต่อเมื่อ เธอมีใบอนุญาตนำเข้าเท่านั้น เขาระบุนะคะเน้นว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมีเงื่อนไขการนำเข้าที่เข้มงวด ซึ่งสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตามการระบาดของโรค แล้วก็ยังกล่าวอีกว่าผู้โดยสารอาจถูกปรับสูงสุด หกพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท เนี่ยป้าก็คิดมาให้แล้วสำหรับการนำอาหารโดยไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาในประเทศออสเตรเลียนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ลองเข้ามาดูตัวอย่างในเว็บของกรมวิชาการเกษตรประมงและป่าไม้ของรัฐบาลออสเตรเลียนะคะว่ามีอนุญาตยังไงบ้าง ในกรอบนี้มีเรื่องแจ้งเตือน สาม เรื่อง เรื่องแรก ช่วยปกป้องออสเตรเลียจากโรคปากและเท้าเปื่อย Foot and Mouth Disease ตัวย่อก็คือ เอฟ เอ็ม ดี เรื่องที่สอง เรากำลังเสริมสร้างข้อกำหนดการนำเข้า เพื่อจัดการกับความเสี่ยงของด้วงคาปราไม่ให้เข้าสู่ออสเตรเลีย จึงขอให้ตรวจสอบการดำเนินการจากหน้าเว็บด้วงคาปรา ข้อที่สาม หากคุณได้รับบทความทางไปรษณีย์ที่มีเมล็ดพันธุ์ที่คุณไม่ได้สั่ง กรุณาอย่าปลูกและรายงานให้เราทราบทันที อ่านคำชี้แจงของเราเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ไม่พึงประสงค์ที่ได้รับทางไปรษณีย์ด้วย คำเตือนถัดมาค่ะ อาหารวัสดุจากพืชและผลิตภัณฑ์จากสัตว์บางชนิดจากต่างประเทศ อาจนำสัตว์และโรคร้ายแรงเข้ามาสู่ออสเตรเลีย ทำลายล้างอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวอันทรงคุณค่าของเรา สภาพแวดล้อมที่เป็นเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของเรา ก่อนที่คุณจะนำหรือส่งสินค้าไปยังออสเตรเลีย โปรดตรวจสอบว่าสินค้านั้นได้รับอนุญาตให้เข้ามาในออสเตรเลียหรือไม่ หากต้องการทราบเงื่อนไขการนำเข้าโดยละเอียดสำหรับสินค้าทั้งหมด โปรดไปที่ระบบเงื่อนไขการนำเข้าความปลอดภัยทางชีวภาพ ชื่อย่อๆก็คือ ไบคอน หากคุณต้องการนำหรือส่งสินค้าเชิงพาณิชย์ไปยังออสเตรเลีย โปรดดูที่ส่วนการนำเข้าค่ะ Declare it ก็หมายความว่าสำแดงสิ่งที่นำเข้า เมื่อเดินทางไปออสเตรเลีย คุณจะได้รับบัตรผู้โดยสารขาเข้าจากลูกเรือบนเครื่องบิน หรือเรือสำราญ ซึ่งเนี่ยเป็นเอกสารทางกฎหมาย คุณต้องทำเครื่องหมายใช่บนบัตรของคุณ เพื่อแสดงว่าคุณกำลังพกพาอาหาร วัสดุจากพืช หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์บางชนิดหรือเปล่า คุณสามารถนำสินค้าที่แจ้งเหล่านี้ติดตัวไปที่จุดผ่านแดน ซึ่งจะมีการประเมินโดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางชีวภาพ และอาจได้รับการตรวจสอบ หรือไม่งั้นคุณก็สามารถทิ้งอาหารวัสดุจากพืช หรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์ลงในถังขยะที่อยู่ในอาคารผู้โดยสารได้โดยสมัครใจค่ะ สินค้าที่ส่งไปยังออสเตรเลียจะต้องมีคำอธิบายที่ถูกต้องบนฉลากไปรษณีย์ด้วยนะคะ ทีนี้ก็ลองมาไล่ดูสิ่งที่เราอยากจะพกพานะคะ อย่างแรกเลยค่ะ บิสกิต ขนมปัง เค้ก ขนมอบ เค้กคริสต์มาส และพุดดิ้งคริสต์มาส ไม่รวมชีสเค้กนะคะ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในออสเตรเลียได้ หากว่า หนึ่ง มีไว้เพื่อการบริโภคส่วนตัว หรือปรุงสุกเต็มที่สามารถเก็บได้โดยไม่ต้องแช่เย็น และไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วก็ สอง คือไส้หรือว่าท็อปปิ้งใดๆก็ตามปรุงด้วยเค้กเท่านั้นค่ะ สำหรับเค้กและชีสเค้กอื่นๆ โปรดตรวจสอบจากเว็บ Beacon ก็พิมพ์ข้อความแล้วก็กด Search ค้นข้อมูลดูได้ค่ะ ทีนี้ก็จะโชว์ข้อมูลตัวอย่างเช่น รายการปรุงสุก บิสกิต ขนมปัง ขนมอบ เค้ก ขนมไหว้พระจันทร์ วาฟเฟิลไข่ และก็ชีสเค้กซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ ไล่ดูไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ จวนจะถึงคิวปลาแห้ง เนื้อแห้ง ปลาร้าแล้วค่ะ ดูของที่เราคิดว่าน่าจะได้ซะก่อนค่ะ รายการถัดมา อนุญาตให้นำชีส เนย และผลิตภัณฑ์นมอื่นๆเข้ามาในออสเตรเลียเพื่อใช้ส่วนตัวได้ หากผลิตภัณฑ์นั้นจัดทำและบรรจุในเชิงพาณิชย์ หมายความว่าสินค้าที่บรรจุในหีบห่อจากบริษัทผู้ผลิตหรือว่าจำหน่ายเนี่ยมีระบุข้อมูลที่สำคัญของสินค้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น ปริมาณสินค้า ข้อมูลส่วนประกอบของสินค้า คุณค่าทางโภชนาการเป็นยังไง ชื่อผู้ผลิตและผู้จำหน่าย รวมไปถึงข้อมูลตามกฎหมายอย่างเช่น วันที่ผลิตและวันหมดอายุวันที่ควรบริโภคก่อน ข้อแนะนำหรือว่าขั้นตอนหรือว่าวิธีใช้ของสินค้า เครื่องหมายอย มอก บาร์โค้ด คุณค่าทางโภชนาการ ราคาของสินค้า เป็นต้นนะคะ ออสเตรเลียจะอนุญาตให้นำชีส เนย นมเข้าได้ก็ต่อเมื่อผลิตในประเทศปลอดโรคปากและเท้าเปื่อย เอฟ เอ็ม ดี ที่ได้รับอนุมัติ โดยที่ฉลากผลิตภัณฑ์ต้องระบุประเทศต้นทาง ซึ่งประเทศไทยไม่ได้รับอนุมัติเด้อค่ะ สอง สามารถนำเข้าในปริมาณไม่เกิน สิบ กิโลกรัม หรือ สิบ ลิตร เพื่อการบริโภคของมนุษย์เท่านั้น ข้อสุดท้ายต้องสำแดงชีสและผลิตภัณฑ์นมอื่นๆ และตรวจสอบเมื่อเดินทางมาถึง สินค้าที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขการนำเข้าจะถูกส่งออกหรือทำลาย โดยที่ผู้นำเข้าเนี่ยต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายอีกต่างหากค่ะ ทีนี้ก็มาถึงรายการปลาแห้งที่เราอาจจะอยากพกนะคะ อันแรกเลยค่ะ ปลา ยกเว้นปลาแซลมอนหรือปลาเทราต์สำหรับการบริโภคของมนุษย์ แต่สินค้าเนี่ยจะต้องผลิตและบรรจุในเชิงพาณิชย์ สินค้านั้นยังไม่ได้เปิด และก็ไม่ต้องแช่เย็นหรือว่าแช่แข็งก่อนเปิดบรรจุภัณฑ์ แต่ มีกระบวนการปรุงอาหารในภาชนะที่ปิดสนิทและปิดสนิทเป็นระยะเวลาหนึ่งและมีอุณหภูมิเพียงพอที่จะทำให้อาหารนั้นปลอดเชื้อในเชิงพาณิชย์ สินค้าที่บรรจุสูญญากาศจะไม่ถูกส่งคืน ปลาก้างแข็งและผลิตภัณฑ์ปลาที่ไม่บรรจุกระป๋องได้รับอนุญาตให้นำเข้าเพื่อการใช้งานส่วนบุคคลได้ ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขความพร้อมของผู้บริโภค หรือว่าการใช้งานส่วนบุคคล ในกรณีไบเคนปลาที่มีครีบเป็นผู้ไม่รวมปลาแซลมอนสำหรับการบริโภคของมนุษย์ ซึ่งป้าอ่านดูแล้ว เนื้อปลาที่จะใช้สำแดงส่วนใหญ่ต้องเห็นเป็นชิ้นปลา เช่น เนื้อปลาตากแห้ง ปลารมควันเป็นต้นนะคะ แต่ข้อมูลนี้อาจจะใกล้เคียงกับปลาร้า เขาบอกไว้ว่า ผลิตภัณฑ์ปลาที่ผ่านการแปรรูป ผลิตภัณฑ์กระป๋องเชิงพาณิชย์ และเครื่องปรุงที่ทำจากปลา finfish ซึ่งก็คือปลาที่มีครีบเป็นผู้นะคะ อย่างเช่น ซอส เครื่องปรุง บะหมี่ เครื่องปรุงรส ซุปผสม หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คล้ายกัน แต่ไม่รวมน้ำมันปลา สินค้าเหล่านี้เนี่ยจะได้รับการตรวจสอบเมื่อมาถึง เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าเนี่ยอยู่ในรูปแบบพร้อมสำหรับผู้บริโภคที่ได้รับอนุญาต ทางเดียวเท่านั้นก็คือกรอกแบบฟอร์มแล้วก็สำแดงสิ่งที่นำเข้า ให้ศุลกากรนำไปตรวจสอบก่อน ทางที่ดีป้าแนะนำนะคะว่าอย่าพกไปเลยค่ะ ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วค่อยแวะไป Asian supermarket ซื้อน้ำปลาก็ fish sauce ปลาร้าก็ fermented fish ซุปปลาอัดก้อนก็ fish stock cubes คืนรอให้เขาพิสูจน์ แค่เขาเปิดได้กลิ่นแล้ว เราก็แทบจะไม่สามารถอธิบายให้ศุลกากรเข้าใจ ถึงความหอมรันจวนใจนั้นได้ เดี๋ยวป้าจะขึ้นชื่อร้านซูเปอร์มาร์เก็ตขายของเอเชียไว้ตอนท้ายนะคะ ต่อไปรายการเนื้อสัตว์ ของไทยเราก็จะเป็นตระกูลเนื้อเค็มเนื้อตากแห้ง หมูแผ่นหมูหยองไก่หยองปลาหยองไส้กรอกแหนมจำเคสของคุณพี่ชาวนิวซีแลนด์และคุณน้องบาหลีได้ใช่ไหมคะ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์บรรจุกระป๋องอนุญาตให้นำเข้าผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ที่ผลิตเชิงพาณิชย์ และแปรรูปแบบส่วนตัวได้หากตรงตามเงื่อนไขการนำเข้าต่อไปนี้ ผลิตภัณฑ์จะต้องผลิตในประเทศปลอด เอฟ เอ็ม ดี ที่ได้รับอนุมัติ และประเทศผู้ผลิตจะต้องแสดงอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์ ซึ่งข้อกำหนดนี้ใช้ไม่ได้กับเนื้อสัตว์ปีกกระป๋อง ข้อมูลณ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และไม่รวมประเทศไทยค่ะ จบข่าวค่ะ นำเข้าบ่ได้เด้ออะแต่ก็ยังมีข่าวดีอันนี้ค่ะ ได้รับอนุญาต อนุญาตให้ใช้บะหมี่หรือว่าพาสต้าที่ผลิตและบรรจุในเชิงพาณิชย์ และมีส่วนผสมจากพืชเท่านั้น เส้นบะหมี่พาสต้าที่ไม่ได้บรรจุในเชิงพาณิชย์ ก็จะถูกตรวจสอบ ถ้าหากพบวัสดุที่มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยทางชีวภาพ ก็จะถูกส่งออกหรือว่าทำลาย โดยผู้นำเข้าเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพาสต้าเราเรียกกันว่า instant noodles pasta อนุญาตให้ใช้บะหมี่ที่บรรจุในเชิงพาณิชย์ได้ หากมีไว้เพื่อการใช้งานทันที และมีความเสถียรต่อการเก็บรักษาก็คือไม่ต้องแช่เย็น ก็แบบแห้งๆที่เรามีนั่นแหละค่ะ แต่มีหมายเหตุว่าบะหมี่ที่มีส่วนผสมที่ได้มาจากวัว แพะ แกะ หรือว่าหมู ต้องมีฉลากของผู้ผลิตระบุว่าผลิตภัณฑ์นั้นผลิตในประเทศปลอด เอฟ เอ็ม ดี ที่ได้รับอนุมัติ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกบะหมี่สำเร็จรูปโดยดูส่วนผสมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่ถามว่า what goods do you wanna declare หรือว่า what do you have มีสินค้าอะไรที่ต้องสำแดง คุณมีอะไร ก็อย่าบอกว่า I bring mama นะคะ เจ้าหน้าที่ศุลกากรก็จะเข้าใจว่าคุณพาคุณแม่มาด้วย
No.
ให้ใช้ว่า I bring instant noodles ทีนี้มาดูข้าวสารค่ะ ไม่อนุญาตให้นำข้าวสารเข้า และก็จะถูกส่งไปทำลายนะคะ ผลิตภัณฑ์ข้าวแปรรูปอื่นๆ รวมทั้งข้าวคั่ว ข้าวนึ่ง หรือว่าข้าวพอง ข้าวห่อพร้อมไมโครเวฟ เกล็ดข้าว แล้วก็แป้งข้าวเจ้า จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขการนำเข้าของไบเคนเข้าไปอ่านเพิ่มจากไบเคนได้นะคะ แล้วตะไคร้แห้ง ใบมะกรูดแห้งล่ะ สมุนไพรแห้งเพื่อการบริโภคของมนุษย์ มีผลตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน มีข้อกำหนดในการนำเข้าสมุนไพรแห้ง อนุญาตให้นำเข้าเพื่อการบริโภคของมนุษย์ และการบำบัดโรคของมนุษย์ ซึ่งรวมถึงฝักที่ไม่มีเมล็ด เปลือกส้ม ใบไม้ ดอกลำต้น รากเหง้า เครื่องเทศ และเปลือกถั่วบดที่แห้งสนิท และไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ กรณีนี้ใช้ไม่ได้กับเมล็ดพืช ผลไม้หรือว่าเปลือกไม้ สำหรับฝักที่มีเมล็ด และผลไม้แห้งที่ได้รับอนุญาต โปรดใช้กล่องผลไม้แห้งของไบเคนสำหรับเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับอนุญาต ต่อไปก็เป็นเรื่องของซอส ซอสที่เตรียมและบรรจุในเชิงพาณิชย์ ซึ่งรวมถึงซอสมะเขือเทศ ถั่วเหลือง พริก และซอสถั่ว รวมทั้งน้ำพริกแกงได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศออสเตรเลียเพื่อการใช้งานส่วนตัว ซอสหรือ paste จะต้องปรุงสุกในเชิงพาณิชย์ โดยสามารถเก็บบนชั้นวางได้ ก็คือสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือน แล้วก็ปิดในภาชนะที่ปิดสนิท เช่น กระป๋องโลหะ ขวดแก้วหรือขวดที่มีฝาปิด หรือว่าฝาปิดแบบบิดออก ภาชนะพลาสติกที่มีฝาปิดแบบปิดผนึกด้วยความร้อน หรือว่าฝาปิดแบบตะเข็บคู่ อันนี้ยกเว้นแบบที่มีฝาพลาสติกแบบ snap off กล่องปลอดเชื้อ อนุญาตให้ใช้ส่วนผสมของพืชและเครื่องปรุงรสในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากสัตว์ ให้ระบุส่วนผสม จากนั้นตรวจสอบเงื่อนไขการนำเข้า เฉพาะสำหรับส่วนผสมบนไบคอนถัดมาค่ะ เครื่องเทศ spices พริก พริกแห้งได้รับอนุญาต และก็ไม่อนุญาตให้ใช้ยี่หร่า ผักชี ซึ่งยี่หร่าเนี่ยจะถูกทำลาย เว้นแต่เป็นไปตามข้อยกเว้นที่ระบุไว้ในการดำเนินการเร่งด่วนของกรมเกษตร ประมงและป่าไม้ เพื่อป้องกันด้วงคาปรา ป้าเข้าใจว่าบ้านเราเรียกว่าด้วงอิฐนะคะ เครื่องเทศต้องทำจากวัสดุจากพืชแห้งและบด และต้องไม่มีส่วนผสมของสัตว์ จุลินทรีย์ หรือว่าเชื้อรา สินค้าแต่ละรายการจะต้องบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่สะอาดและใหม่ สินค้าจะต้องสะอาดและปราศจากการปนเปื้อนเมล็ดพันธุ์ ดิน เศษซากสัตว์และพืช และวัสดุเสี่ยงต่อความปลอดภัยทางชีวภาพอื่นๆ ก่อนที่จะเดินทางมาถึงออสเตรเลีย หลังจากการตรวจสอบตามเงื่อนไขข้างต้นทั้งหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางชีวภาพก็อาจจะปล่อยสินค้าออกจากการควบคุมความปลอดภัยทางชีวภาพได้ ถ้าหากว่าเครื่องเทศนั้นน่ะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขข้างต้น เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการส่งออก หรือไม่ก็ทำลาย โดยที่ผู้นำเข้าจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนข้อมูลเกี่ยวกับพริกไทย อนุญาตให้นำพริกไทยทั้งหมด หรือว่าพริกไทยป่นเนี่ยเข้าไปในออสเตรเลียได้ ถ้าหากว่าจัดทำแล้วก็บรรจุในเชิงพาณิชย์ มีป้ายกำกับชื่อเต็มทางพฤกษศาสตร์ของชนิดพันธุ์ที่ได้รับอนุญาต ต้องสำแดงพริกไทยและก็อาจจะได้รับการตรวจสอบเมื่อเดินทางมาถึง สินค้าที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขการนำเข้าก็จะถูกส่งออกหรือว่าทำลาย โดยที่ผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะ อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าถ้าพี่น้องชาวไทยอดใจไม่ไหวก็ใช้วิธีค้นหาข้อมูลจากใน Google หรือว่า ChatGPT เพื่อที่จะค้นหา Asian Grocery in Australia หรือว่า Asian Supermarket in Australia ตามด้วยชื่อเมืองก็ได้นะคะ ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้เยอะแยะเลยค่ะ มีบอกแม้กระทั่ง direction หรือเส้นทางว่าจะไปยังไงจะเดินหรือว่าจะขึ้นรถกี่นาที มีเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะโทรสอบถามที่ร้านเลยว่ามีของอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า แม้กระทั่งกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็กดด้านล่างสุดนะนะคะ มันจะเขียนขึ้นมาว่า more search results ก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นสาระประโยชน์ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Isaan Inter เพื่อรับข้อมูลสาระประโยชน์ใหม่ๆด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย